วันนี้ดวงของคุณจะได้จับเงินไหมเราดูพลังงานไพ่กันเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมวันนี้สิบหกมิถุนายน คุณจะได้จับเงินไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมเนาะคุณจะได้จับเงินไหมภายในวันนี้ ได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตไหมเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ มาดูซิว่าพลังงานไพ่ของคุณ คุณจะได้จับเงินไหมสามใบนะภายในวันนี้ เงินก้อนใหญ่ก้อนโตคุณจะได้จับไหม เฮงแมน คุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตจริงๆด้วยวันนี้พลังงานไพ่ของคุณดีมากๆคุณมีการรอคอยมานานใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาคุณรอคอยสิ่งนี้มานานใช่ไหม คุณจะได้จับเงินอย่างแน่นอนเก้าเหรียญประสบการณ์ก่อนนี่คือความโชคดีของ คุณการเงินของคุณมีเข้ามาคุณได้จับเงินอย่างแน่นอนในวันนี้ พลังงานไพ่ดีมากๆ